คลินิกสุขภาพมารดาและทารก โรงพยาบาลบางปะกอก 9 ให้บริการครบถ้วนและรอบด้านสำหรับการวางแผนครอบครัว ไปจนถึงการดูแลหลังคลอด โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มากประสบการณ์
การวางแผนครอบครัวนั้นก็คือการที่เราเนี่ยมีการเตรียมการให้พร้อม สำหรับการที่จะให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ คือมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีบุตร ความพร้อมเหล่านี้เนี่ยมีปัจจัยอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งคือปัจจัยด้านสุขภาพ ปัจจัยเหล่านี้เองก็คือว่าดูสุขภาพทั้งกายและใจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยว่ามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า เพราะว่าในบางโรคหรือบางเหตุการณ์ที่เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าเราได้พบล่วงหน้าก็สามารถที่จะดูแลแก้ไขได้ อีกปัจจัยหนึ่งด้านสังคม คือในแง่ของหน้าที่การงาน ฐานะครอบครัว ค่าใช้จ่ายในการที่จะเลี้ยงดูบุตร สิ่งต่างเหล่านี้ถ้ามีความพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการมาพบแพทย์ก็คือได้มาตรวจสอบ ได้มาเช็ค ได้มาหาสาเหตุว่าจะมีปัจจัยอะไรที่เป็นความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์หรือไม่ เพราะฉะนั้นการวางแผนครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับ
คลินิกสุขภาพมารดาและทารก บริการให้คำปรึกษาสำหรับการตรวจสุขภาพก่อนการแต่งงานของคู่รัก พร้อมให้คำแนะนำการฉีดวัคซีน เพื่อเตรียมพร้อมก่อนการมีบุตร รวมทั้งให้การดูแลรักษาสำหรับผู้ป่วยที่มีบุตรยาก ให้บริการแพ็กเกจการตรวจสุขภาพ การผ่าตัดทางนรีเวช การคลอดบุตร เพื่อการวางแผนครอบครัวที่สมบูรณ์และปลอดภัย โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ บริการตรวจครรภ์ก่อนการคลอดบุตรที่ครบถ้วนและรอบด้าน ตรวจคัดกรองและดูแลสตรีตั้งครรภ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง เช่น มารดาที่มีอายุเกิน 35 ปี ผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และทาลัสซีเมีย การตรวจคัดกรองหากลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม การเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจโครโมโซม การตรวจเลือดแม่เพื่อหาโครโมโซมบุตร ใช้ในกรณีหลีกเลี่ยงการเจาะน้ำคร่ำ ซึ่งผลที่ได้มีความใกล้เคียงกับการเจาะน้ำคร่ำ การตรวจเลือดและ DNA ทารกในครรภ์เพื่อตรวจหาโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย การตรวจคลื่นเสียงความถี่สูง หรืออัลตราซาวด์แบบ 2 มิติ 3 มิติ และ 4 มิติ บริการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ก่อนคลอด การคลอดโดยวิธีระงับการเจ็บปวดโดยวิสัญญีแพทย์ การคลอดและการผ่าตัดคลอดบุตรโดยสูติแพทย์ และทีมงานที่มีความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ให้บริการอยู่ไฟหลังคลอด ลดน้ำหนักหลังคลอดร่วมกับศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุข Happy Long Life Center ให้การอบรมโรงเรียนพ่อแม่ เพื่อการเตรียมพร้อมสู่การคลอดบุตรที่ว่า ลูกเกิดรอด แม่ปลอดภัย โดยสูติแพทย์ กุมารแพทย์ ทีมพยาบาล นักโภชนาการ ทีมนักกายภาพบำบัด โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น จัดกิจกรรมคุณแม่คุณภาพ เพื่อเตรียมพร้อมสู่การคลอดบุตร และเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณภาพ ทุกๆ 3 เดือน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย มี ICU ทารกแรกคลอด ที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย พร้อมบริการตรวจสายตาและการได้ยินสำหรับทารกแรกคลอด
การดูแลเรื่องของความสะอาดของร่างกายก็มีความสำคัญ ไม่ว่าแผลจะอยู่ที่บริเวณหน้าท้องจากการผ่าท้องคลอด หรือว่าแผลที่บริเวณปากช่องคลอด จากการคลอดทางช่องคลอดนั้น ก็ต้องมีการดูแลและเฝ้าสังเกตอยู่ว่าแผลเหล่านี้มีอาการบวดบวม แดงร้อน มีไข้ขึ้นไหม ทั้งหมดเหล่านี้นั้นเนี่ย ยังต้องมาให้แพทย์นะฮะมาพบแพทย์เพื่อคำแนะนำและการดูแลต่อ แต่เราสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาทางโรงพยาบาลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปัญหาเรื่องการให้นมบุตร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคุณแม่ที่เกิดขึ้น ภาวะหลังคลอดเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาได้ ทางโรงพยาบาลเนี่ยยินดีที่จะให้คำตอบและคำแนะนำ
คลีนิกสุขภาพมารดาและทารก โรงพยาบาลบางปะกอก 9 ใส่ใจทุกรายละเอียดความปลอดภัย จากคุณแม่สู่ลูกน้อย ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มากประสบการณ์